เล่าเอ้ยเมื่ออากาศล้านชายกระเบิง
บอกโอ้เบิ่งให้แน่ครับคนแหงเบิ่งหลายอยู่ช่องจังว่าเนี่ย อะไรก็ไม่สิน
กดไลค์กดแชร์น้ำนี้
เออกดไลค์กดแชร์ให้แน่ คนแหงเบิ่งหลายอยู่ช่องนี่ช่องดังสำได้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องผมเลาจังวาครับวันนี้พาพี่น้องมาอยู่วัดหลวงปู่เบาอีกคือเก่านะครับ พี่น้อง วัดหลวงปู่เบาบ้านนาคอยนะครับ อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับ วันนี้พาพี่น้องมาในบรรยากาศ บุญเข่าออกพรรษานะครับ พี่น้อง บรรยากาศออกพรรษาวัดป่ากิตติพรพุทธารามนะครับถ่ายหน้าวัดให้พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับ ถ่ายบรรยากาศชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยเนาะให้พี่น้องได้รับชมอีกนะครับ โอ้ โอ้ไอดิษไอดิษสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีอีกแล้วพี่น้องบ้านนาคอยเนาะใส่บาตรบุญออกพรรษาเนาะวันนี้เนาะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในบรรยากาศ บุญออกพรรษาเนาะ ปีนี้นะครับพี่น้องปีสองพันหกสิบแปดนะครับ เป็นบรรยากาศหน้าวัดนะครับวัดป่ากิตติพรพุทธารามนะครับพี่น้อง วัดหลวงปู่เบานะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับในบรรยากาศ พี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ทำบุญออกพรรษามื้อนี้นะครับปีสองพันหกสิบแปดครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมนะครับ ถ่ายแบบ เรียลไทม์เลยนะครับพี่น้อง ในบรรยากาศวัดป่าบ้านนาคอยนะครับ ช่วงนี้ช่วง กำลังเตรียมนะครับเตรียมจัดแถวใส่บาตรนะครับพี่น้อง บรรยากาศบุญ เข้าพรรษาปีนี้ออกพรรษานะครับพี่น้อง ออกพรรษาปีนี้นะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยคือเก่านะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ น้องเมษา อ๋อน้องนานาน้องนานาสวัสดีครับ
สวัสดีนะแม่สวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับน้องนานาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ช่วยนะครับ ครับพ่อช่วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
งานออกพรรษาได้มื้อนี้
ครับงานบุญออกพรรษาเนาะพ่อช่วยเนาะ
ษา
ครับผม
วันที่เจ็ด
อ๋อวันวันวันที่เจ็ดเนาะ
ที่เจ็ดเดือนอ่าอ่า อะไรล่ะ
เดือนไอ้ตุลาเนาะ
ตุลา
อ๋อจังน้อยก็เป็นบุญไอ้
กฐิน
บุญกฐินเนาะพ่อช่วยเนาะขอบคุณครับพ่อช่วยครับ
วันที่สิบสอง
ครับผมครับ
บุญกฐินวันที่สิบสองเส้นมาร่วม
อ๋อวันวันบุญกฐินวันที่เท่าไหร่นะพ่อช่วย
สิบสอง
สิบสองเนาะ
กฐินปูนะ
อ๋อสิบ
วัดป่ากิตติพรพุทธาราม
อ๋อ สิบสองตุลาเนาะครับเนาะ
เชิญ พี่น้องมาร่วม
ครับผมเชิญพี่น้องมาร่วมขอบคุณครับพ่อช่วยครับผม ขอบคุณครับเป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในบรรยากาศบุญออกพรรษานะครับปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ล่อหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับ น้องแตงกวา สวัสดีท่านผู้ชมครับน้องแตงกวาครับ
สวัสดีจ้านะแม่
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีสวยครับสวัสดีสวย ขอบคุณครับ น้องรจนา
จ้า
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ลูกจ้าก่อน
น้องมินตาเนาะโอ้แม่สง่าก็มาเนาะวันนี้เนาะครับครับผมครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยแม่คำปุนนะครับ โอ้ อ้าว แม่ลำแม่ลำ ถ่ายบรรยากาศชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมในบรรยากาศบุญ ออกพรรษานะครับปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง มา มาแอบถ่ายดักทางพี่น้อง ชุมชนบ้านนาคอยนะครับมาทำบุญ ออกพรรษาเนาะอ๋อแม่ดอนแม่สั้นครับผมน้องน้องปาวานน้องปาวานน้องอะไรครับนี่
อินเตอร์
น้อง
อินเตอร์
น้องอินเตอร์ป่ะ
จ้า
อ๋อน้องอินเตอร์น้องปาวานนะครับ เป็นบรรยากาศชุมชนพี่น้อง ชาวบ้านนาคอยนะครับมาร่วมทำบุญเนาะ โอ้พี่ทักษ์ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เออน้องยูฟ้า โอ้สวัสดีครับน้องยูฟ้าสวัสดีท่านผู้ชมครับน้องยูฟ้า โอ้น้องฟาเดลนะครับเนาะครับผม พี่น้องชุมชนบ้านนาคอยโอ้ดาวัน
สวัสดีจ้าคุณเพื่อน
ดาวัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับดาวันนะครับ
หนักหนักหนัก
อ๋อหนักเนาะวันนี้เนาะหนักบุญใหญ่ เออ
สวัสดีค่ะแม่
<laughs> สวัสดีสวัสดี คุณหมอสวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณหมอนะครับมาร่วมทำบุญออกพรรษาเนาะครับเนาะ ครับครับ ขออนุญาตถ่ายพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยแม่ติ๋มนะครับแม่ติ๋มแม่แดงนะครับ โอ้ แม่ล็อกแม่ล็อก รวบรวมบรรยากาศนะครับ โอ้แม่เพย สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องน้องอะไรนะ
บทเพลงสวัสดีหน่อยพ่อลูก
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
บทเพลง
อ๋อน้องบทเพลงนะครับ น้องบทเพลงนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ บุญออกพรรษาปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ น้องแตงกวานะครับ
ยายเบะอันเด็กอันนะ
อ๋อน้องเซนทันโอ้สวัสดีครับน้องเซนทันสวัสดีครับมาใส่บาตรเนาะ โอ้สวัสดีท่านผู้ชมครับน้องเซนทันครับ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับในบรรยากาศ บุญออกพรรษาเนาะปีนี้ครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยโอ้เจเวยน้องออมสินนะครับ มาร่วมใส่บาตรนะครับ ขออนุญาตถ่ายพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ มี พ่อโทนนะครับ โอ้มีแต่พี่น้องชุมชนบ้านนาคอยขออนุญาตถ่ายรูปด้วยครับเด้อ พี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ มาร่วมทำบุญใส่บาตรในมือออกพรรษาปีนี้นะครับโอ้น้องอะไรครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
บอกได้ไหม
เดลต้าเนาะโอ้ เดลต้า น้องเดลต้าพี่น้องชุมชนบ้านนาคอย
มันหยันกล่องว่ามันหยันกล่อง
จำได้จำได้น้องแท็กเตอร์นี่ โอ้น้องแท็กเตอร์ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยครับโอ้ยิ้มสวยยิ้มสวย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องแท็กเตอร์นะครับ ตรงตรงนี้น้องอะไรนะครับ
วิกกี้
อ๋อน้องวิกกี้เนาะจำได้น้องวิกกี้มาทุกงานเลย สวัสดีครับ ชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในบรรยากาศ บุญออกพรรษาปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ เป็นบรรยากาศชุมชน นะครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในบรรยากาศบุญออกพรรษาปีนี้นะครับ น้องอะไรครับนี่ น้องน้องอะไร
วาเลนไทน์
โอ้ชื่อ น้องวาเลนไทน์นะครับพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มี เป็นบรรยากาศพี่น้อง ชุมชนบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับในบรรยากาศ ทำบุญเนาะ ทำบุญออกพรรษาปีนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับน้องอะไรครับ น้องอะไรนะ น้องน้องอะไรนะ อ๋อน้องกัดเนาะ อ๋อน้องกันเนาะ
กันกัน
โอ้ น้องกันเนาะ โอ้ พี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับโอ้แม่ซันแม่วีเนาะ
จ้าจ้า ใช่แล้ว
<laughs> แม่หนูแม่ขันเนาะครับเนาะโอ้ร่วมทำบุญเนาะแม่ตั้นยายเสถียรโอ้มาทุกงาน โอ้ครับครับ แม่ตั้นยายเสถียรแม่สวนล่านะครับเนาะ <laughs> น้องน้องมีตัง อ๋อน้องมีตังน้องมาตินนะครับพี่น้อง พี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับมาร่วมทำบุญปีนี้นะครับ บุญออกพรรษาเนาะน้องมาตินเนาะ โอ้มีแม่คอนแม่ แม่จอมเนาะโอ้
เล่าเอ้ยเมื่ออากาศร้านชายกระเบิง
<laughs> บอโอ้เบิ่งให้แน่ครับคนแหงเบิ่งหลายอยู่ช่องจังว่าเนี่ย
ไล่น้ำเนี่ยติว
อะไรก็แม่สิน
กดไลค์กดแชร์น้ำเนี้ย
เออกดไลค์กดแชร์ให้แน่ คนแหงเบิ่งหลายอยู่ช่องนี่ช่องดังสำได้ <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ แม่ประสบนะ
ภาษาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ
บรรยากาศ
ใส่กล่องแน่
ชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ คุณยายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณยายมาจากบ้านไหนเนาะครับ
โคกนาดีค่ะ
อ๋อบ้านโคกนาดีนะครับเนาะโอ้ขอบคุณครับ ร่วมทำบุญขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นบรรยากาศชุมชน พี่น้องชาวบ้านนาคอย นะครับ มี พ่อแขกลุงเตียงนะครับเนาะ ลุงเบียนนะครับสวัสดีครับลุงเบียนครับ
เออสวัสดีครับโอ้
โอ้ มื้อนี้บุญออกพรรษาเนาะลุงเบียนเนาะ
เออออกพรรษา
บุญกฐินปีนี้มื้อใดก็วันที่เท่าไหร่ก็
วันที่สิบสอง
สิบสองเนาะ
เออสิบสอง
โอ้
ถวายสิบสอง
บุญกฐิน วัดหลวงปู่เบาวันที่สิบสองเนาะ โอ้เชิญชวนพี่น้องนะครับเนี่ย มาร่วมบุญกฐินวัดหลวงปู่เบาปีนี้นะครับ ทางนี้ตาเสา มาแต่ใสเนาะ <laughs> ออกมาจากป่าเมื่อกี้ครับ ตาเสาลุงเบียนนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ
นี่นี่
น้องน้องจ้าจามาไหมวันนี้
เอามาอยู่ที่โน่น
อ๋ออยู่ทางโน้นเนาะ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ป้ายทะเบียนยังเสารถ
ทางนี้จะเป็นแม่อาจเนาะ
สะกด
ฮะแม่อาจแม่เล็กโอ้แม่เล็กสวยครับวันนี้สวย <laughs> แม่เล็กแม่โทนะครับ โอ้แม่เล็กแม่โทแม่อ้วนเนาะ โอ้ขอบคุณครับพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับเนาะ ขออนุญาตทายพี่น้องทุกคนเลยนะครับ <laughs> เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ มาร่วมทำบุญโอ้ แม่ไซ โอ้เป็นยังล่ะแม่ไซ โอ้แม่ไซล่มบ่โอ้ระวังนะครับเด้อ
ลมใช้กล
เออแล้วแม่น้อยได้ใส่แม่น้อย โอ้เพิ่นบ่สบายเนาะ โอ้ เออระวังเด้อย่างไปย่างมา <laughs> เป็นครับครับผมขอบคุณครับไม่ใช่ครับ โอ้ทางนี้จะเป็นแม่เพียนเนาะโอ้ แม่เพียนแม่เต้ยนะครับเนาะ แม่เต้ยแม่น่าน เออเป็นแม่เหวยนะครับ แม่เต้ยแม่น่านมาทุกปีไอมาทุกวัน มาทุกวันนะครับ มื้อนี้ รวบรวมบรรยากาศพี่น้องนะครับบรรยากาศพี่น้อง ชุมชนบ้านนาคอยนะครับในมือวันออกพรรษานะครับพี่น้อง โอ้ทางนี้ครับผมพี่น้อง ท่านผู้ใหญ่ราชันสวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ราชันนะครับโอ้พี่หวันนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปพี่น้อง ชุมชนบ้านนาคอยนะครับผู้ใหญ่เนาะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ เจ๊พวนสวัสดีครับผมโอ้เจ๊พวน <laughs> มาร่วมบุญออกพรรษาเนาะปีนี้เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ รวบรวมบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้รับชม ชุมชนบ้านนาคอยโอ้ เสียต้อมเสียต้อมนะครับเสียต้อมรถไก่ซีพีโอ้เจ๊ปู เออเจ๊ปู <laughs> เจ๊ปูร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับบ้านนาคอยนะครับร่วมทำบุญ ขอบคุณครับรวบรวมบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ในมือนี้ คุณพ่อไทยสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อไทยคุณพ่อวินะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาร่วมทำบุญเนาะ ทำบุญวันออกพรรษานะครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณนายแจ๋วสวัสดีครับผม สวัสดีครับ รวบรวมบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับโอ้ พ่อโทนพ่อโทนสวัสดีครับสวัสดีครับมาใส่บาตรเนาะ
ครับผม
วันออกพรรษาเนาะปีนี้เนาะ ครับครับ เป็นบรรยากาศ พี่น้องชุมชนชาวบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชม ในมือนี้นะครับมือ ออกพรรษาวัดป่าหลวงปู่เบานะครับพี่น้อง ท่านอาจารย์สุรศักดิ์สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้พี่น้องสวัสดีครับผมท่านพี่น้องมาจากบ้านนาดีเนาะครับเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอรวบรวมบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ น้องลี่คนสวยก็มา โอ้น้องไอดินมานี่ครับ โอ้น้องไอดินน้องไอดิน
จ้าเนี่ยลูกจ้าเนี่ย
ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับน้องไอรินครับ
ยิ้มแล้ว
น้องไอรินน้องปาวานนะครับเนาะ
ก็ยิ้มมัน
เป็นบรรยากาศ ชุมชนพี่น้องชาวบ้านนาคอยนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ รวบรวมบรรยากาศก่อนหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับ พี่น้องให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อ้าว น้องพาคินสวัสดีครับ โอ้น้องพาคินสวัสดีท่านผู้ชมครับน้องพาคินวันนี้หล่ออีกแล้วน้องพาคินหล่อทุกวันนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ น้องน้องอะไรครับนี่ น้องน้องอะไรครับ น้องน้องอะไรนะ
อุ้งอิง
อะไรนะ
อุ้งอิง
อ๋อ น้องอุ๋งอิงครับพี่น้องพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ มาร่วมทำบุญใส่บาตรวันออกพรรษาเนาะน้องอุ๋งอิงเนาะ โอ้กินอะไรครับนะ <laughs> กินกินขนมก่อนเนาะรอหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับเนาะ น้องพาคินนะครับ รวบรวมบรรยากาศนะครับพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับ โอ้แม่แอดเนาะ มาใส่บาตรออกพรรษาเนาะแม่แอดเนาะ ครับผม น้องน้องแตงกวาโอ้วันนี้สวยครับน้องแตงกวา <laughs> อ้าวเจออีกแล้วครับสาวอีสานชาแนลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ
ทำบุญออกพรรษาเนาะ
ทำบุญออกพรรษา
อ๋อขอบคุณครับ สวัสดีครับแม่ติ้นครับ อ้าวน้องอุ้ม
โอ้ยอะไรพี่เรา
วันนี้สวยจังเลยน้องอุ้มนะ <laughs> สวยทุกวันครับน้องอุ้ม ขออนุญาตไทยพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับครับผมมาร่วมบุญออกพรรษาเนาะ ครับอ๋อน้องนโมนะครับขออนุญาตถ่ายทุกคนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อวุฒิอสังหามาไหมครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้มา
อ๋อวันนี้วุฒิอสังหาไม่มานะครับ โอ้วันนี้วุฒิวุฒิอสังหาไม่มานะครับเนาะ
ไม่ได้มาค่ะ
โอ้น้องแคทน้องแคทพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ โอ้แม่โอสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับแม่โอ คุณครูไม่มาเนาะวันนี้เนาะ อ๋อมาบุญกฐินเนาะครูสายันนะครับพี่น้องจากขอนแก่นเนาะแม่โอเนาะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็เลยบ่ได้มาโอ้เจ๊ปุ๋ยสวัสดีครับเจ๊ปุ๋ยคนสวยนะครับ โอ้ยงยงเซายงเซาครับผมท่านผู้ช่วยนะผู้ช่วยทวีศักดิ์นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชม นะครับในบรรยากาศบุญออกออกพรรษาเนาะออกพรรษาครับ น้องเชเบล สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับโอ้ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยครับน้องเชเบลโอ้วันนี้สวยครับวันนี้ สวยครับน้องเชเบล มาร่วมใส่บาตรออกพรรษาเนาะน้องเชเวลเนาะ <laughs> พ่อเป๋นะครับโอ้ช่างฝน ช่างฝนมาด้วยครับวันนี้มาทุกงานช่างฝนนะครับ ขอบคุณครับ เป็นชุมชนพี่น้อง ชาวบ้านนาคอยนะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับ
สิ่งใดยังขาดของบ่ถือ
โอ้
ซอยโยสำเร็จมุ่งหมายดังใจ
สวัสดีครับท่านรองครับผมสวัสดีครับ
ดีวันดีมาร่วมทำบุญวันออกพรรษา
เปิดโชคเปิดลาภให้แน่เด้อหลวง
วันออกพรรษาเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องนานาน้องเมษานะครับ
สัพพโม วะคะรุกาตโพ
เออยิ้มหน่อยดิเร็ว
นะโมพุทธายะ
โอ้ น้องจ้าจ๋าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายวนมาพี่น้องชาวบ้านนาคอยอีกนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ โอ้น้องจ้าจ๋า น้องจ้าจ๋าสวัสดีครับน้องจ้าจ๋า บ่ได้ยิน เข้ากล้องเข้ากล้องครับนางเอกช่องจังวาครับโอ้ ศิลปินเดียว ยิ้มยิ้มให้ท่านผู้ชมครับโอ้สวยครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องชุมชนบ้านนาคอยนะครับ โอ้ท่านประดามสวัสดีครับผม สวัสดีครับมาร่วมทำบุญออกพรรษาเนาะครับเนาะ ครับผมมีเจ๊ปุ๋ยนะครับ รวบรวมบรรยากาศนะครับ
ครับครับครับ
บรรยากาศโอ้ บรรยากาศพี่น้องร่วมทำบุญนะครับ รวมทำบุญวันออกพรรษาปีนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ท่านรองสวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้ โอ้สทบ่
พนักงานดับเพลิง
พนักงานดับเพลิงเนาะโอ้อบตตำบลยอดชาติ นึกว่าไม่ใช่สทเนาะ
บ่แม่นเลย
โอ้นึกว่าสทนครพนม
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้อนาคตอนาคต สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ท่านรองปลัดนะครับ รวบรวมบรรยากาศนะครับเป็นช่วงที่หลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับ พี่น้องในมือออกพรรษานะครับ ในมือออกพรรษาปีนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ให้บรรยากาศรวบรวมบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ